พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้แต่คล้องได้แต่ทาละข้อยก็ได้ <laughs> เออ ไปอั่นเฮ็ดอีหยังหลายกันแต่ตะกี้เห็นแต่ผู้ช่องอื่นเขาเจ้าออกมาเว้าออกมาจมเนาะว่าอั่นอั่นข้อยไปคอมเมนต์ให้บ่ได้เด้อข้อยไปกดไลค์ข้อยไปอีหยังให้หมู่เจ้าบ่ได้เด้อ <laughs> เพราะว่าข้อยไปเฮ็ดหลายแล้วข้อยถืกเคาะมือ ระบบเคาะมือไว้เฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> มาถืกเจ้าของติบาดทีนี้เออ หลายมื้อแล้วดิว่าแม่นสิใกล้พออาทิตย์แล้วบ่ยังบ่ทันได้ปลดล็อกให้อยู่ <laughs> ได้ตั้งแต่อั่นอันเบิ่งให้เขาเจ้าบ่ว่าช่องใดผ่านหน้าฟีดมาเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอั่นข้อความบ่ว่าสิเป็นภาพนิ่งบ่ว่าสิเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ได้แต่มอง ได้แต่ดู อือเฮ็ดหยังบ่ได้แหมเขาไปจิ้มปึ๊บสมมุติว่าเราเข้าไปกดใจก็ไปกดไลค์จั่งซี้ตอนแรกมันก็สีฟ้าให้อยู่สีแดงให้อยู่แต่มันก็ฟ่องขึ้นคือเก่า <laughs> มันเด้งขึ้นคือเก่าพี่น้อง มันบ่ให้เราเฮ็ดหยังบัดนี้ข้อยก็ลองคอมเมนต์เบิ่งบ่ได้บ่ได้จักแนว พี่น้องเอ้ยไปขนาดว่าเราสิเข้าไปกดติดตามเขาเจ้าก็ยังบ่ให้เลย อือนั่นล่ะอั่นลางเที่ยก็ใจออกอยู่ดอกจักเฮ็ดจั่งใด เว้าสู่ไผฟังเขาก็ว่าเซาซะมันยากปานนี้ <laughs> เซาโลดว่าซั้นอื้อเที่ยสิอั่นเฮ็ดไปอั่นอั่นเหรียญก็บ่แม่นว่าสิได้กะด้อกะเดี้ยเที่ยสิได้เหรียญว่าซั้นคันแม่นข้อยก็เซาแต่โดนแล้วเดะพะนะอื้อเว้าสู่เขาเจ้าฟังข้อยก็ข้อยก็โอ้ยก็อยากใจแรกก็คิดอยู่ดอกว่าสิเซาเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นเดะ เอ้าซั้นดอกห่าเที่ยอั่นลองสู้เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนว่าซั้นดอก มันเสียเวลาเจ้าเดะนอนก็บ่ได้นอนอดหลับอดนอน นอนดึกดึกไปเบิ่งคลิปให้เขาจักว่าอิหยังจักไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมบ้านช่วงนี้เยี่ยมบ้านได้ซื่อซื่อเดะเออเขาไปเบิ่งคลิปผู้ใดก็ได้เบิ่งได้ซื่อซื่อแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยพี่น้องเออแล้วระบบเพิ่นสิอั่นรู้บ่ล่ะรึว่าอั่นเราอั่นเราเข้าไปเยี่ยมบ้านเขาเจ้าอยู่จั่งซี้แหมแต่เราเฮ็ดหยังบ่ได้แหมพี่น้องข้อยก็งงอยู่เดะ <laughs> ว่าเพิ่นสิเพิ่นสิรู้บ่ว่าเราอั่นเราก็ไปดูคลิปให้เขาไปผ่านหน้าเฟซเราเราก็เบิ่งให้แล้วเราเฮ็ดหยังบ่ได้นี่แหมเออบ่อยากพากเลยที่แม่นเพิ่นสิรู้อยู่บ่รึว่าเราเฮ็ดหยังบ่ได้ข้อยก็ได้ตั้งแต่อั่นอั่นข้อยก็ลงคือเก่าหั้นล่ะคลิปสั้นคลิปยาวข้อความภาพนิ่ง story ข้อยก็เฮ็ดคือเก่าอืมแต่ว่าอั่นอั่นแค่โพสต์ออกไปบ่ได้แชร์ไปไสเดะบัดนี้ก็เฮ็ดไปส่ำนั้นได้ส่ำใดก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิมาปลดล็อกให้ยามใดปานใดสิเฮ็ดไปไป คอมเมนต์ให้เขาเจ้าได้ไปกดใจกดไลค์ให้เพิ่นได้อิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อนฝูงก็สิ เอ้อชาวครีเอเตอร์คือกันก็คงสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะแต่ว่าข้อยก็บ่ไปตอบคอมเมนต์คือมันเฮ็ดหยังบ่ได้แหม มันก็ต้องอยู่เฉยเตยเว้ย <laughs> อยู่ซื่อๆแหม <laughs> อยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงเขาว่า <laughs> อยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงขนาดแขวทั้งเทิงมันอยู่ซื่อมันก็ยังห่างเฉยอยู่นั่นเนี่ย มันอยู่ซื่อๆ เออเอาไปเอามาแขวห่างเฉยเลยโอ้ยบ่อยากเหืออยากหัวเว้ย <laughs> ลามไปฮอดแขวแล้วได้บาดนี้ <laughs> มาจ่มให้ฟังสิดอกพี่น้องอืมก็อยากให้เขาปลดล็อกเนาะก็อยากให้ไปตอบคอมเมนต์อยากไปเยี่ยมบ้านอยากไปเฮ็ดอิหยังดีๆมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องกับทุกๆคนที่เขาเคยเฮ็ดเนาะอือรออยู่นี่ล่ะเอา ฝากมาปลดล็อกให้ไวๆแหน่เด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า